ร่วม ต้อง ให้ทั้งสามร่วมกันชำระเงินหนึ่งล้านอย่างนี้เป็นลูกหนี้ร่วม ก็ได้แค่หนึ่งล้านใช่ไหมเมื่อกี้นี้บอกว่าให้จำเลยที่หนึ่งชำระหนึ่งล้านจำเลยที่สองชำระหนึ่งล้านจำเลยที่สามชำระหนึ่งล้านได้สามล้าน นะฮะกลายเป็นได้สามล้านนะฮะ ไม่แบ่งนะฮะไม่แบ่งนะ สมมติว่าให้จำเลยทั้งสามเนี่ยเป็นลูกหนี้ร่วมเนี่ยร่วมกันชำระเงินหนึ่งล้านบาทไม่ใช่แบ่งกันนะฮะ คนละสามแสนเศษสามแสนเศษไม่ใช่ ชำระไปอย่างไรทั้งทั้งหมดทุกคนเนี่ยก็คงผูกพัน นะฮะสมมติว่าคุณชำระไปสามแสน นะฮะ ไปแล้วสามแสนคุณเอาสามให้ไปสี่แสนด้วยคุณชำระไปสี่แสนในล้านหนึ่งเนี่ยคุณชำระไปสี่แสน คุณยังต้องรับผิดในส่วนหกแสนด้วยนะ อ้าวแล้วผมในระหว่างกันเองผมบอกว่า นะผมจะรับผิดเท่านั้นเท่านี้ไอ้นั่นพูดระหว่างกันเองแต่พูดในแง่ของลูกหนี้ร่วมเขาพูดระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ นะครับ เอาเรียกว่าผูกพันจนกว่า นะผูกพันจนกว่าครับ จะได้รับชั้นหนี้ชำระหนี้โดยสิ้นเชิง นะ ผูกพันจนกว่าเงินจะเหลือ เงินจะหมด นะไม่ใช่หมดหน้าที่แล้วหมด เพราะหน้าที่ของคุณเป็นเต็มจำนวนหนี้ นะสิ้นเชิง นะครับทีนี้ฝ่ายเจ้าหนี้เขาจะเลือกใครก็ได้นะ โดยสิ้นเชิงเนี่ยเขาเอาใครก็ได้ก็เกิดมีการ สู้คดีขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่างนี้ใช้สิทธิ์ไม่สุจริต นะไม่สุจริต นะเพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณมาฟ้องผมคุณแกล้งผม นะคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกหนี้ที่สองรวยจะตายทำไมคุณไม่ฟ้องคุณมาฟ้องผมซึ่งเป็นลูกหนี้ที่หนึ่ง นะฮะ เพราะผมจะเลือกใครก็ได้ เนี่ยมันก็เกิดมีการอ้างว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริต เพราะว่าต้องการที่จะมาบีบเขาเพราะที่ที่คุณ สามารถฟ้องจำเลยที่สองก็บอกผมพอใจจำเลยที่สองผมเป็นเพื่อนจำเลยที่สองแต่ว่าผมไม่สุจริตไม่ได้ เพราะหลักของลูกหนี้เขาจะฟ้องใครก็ได้ นะฮะของลูกหนี้ร่วมเนี่ยเจ้าหนี้เขาเลือกที่จะฟ้องใครก็ได้ นะก็สามข้อนะสามข้อ ที่มาของลูกหนี้ร่วมว่ามันเกิดขึ้นมา ในกรณีใดได้บ้างนะครับ เราดูตามมูลหนี้ใน ในหกบับก็ได้นะครับ เราดูซิสัญญานะสัญญา สัญญาเนี่ยมันมีเอกเทศสัญญา กับสัญญาที่ไม่มีชื่อ นะ ถ้าสัญญาที่ไม่มีชื่อเนี่ยคุณต้องการเป็นลูกหนี้คุณให้เป็นลูกหนี้ร่วมคุณก็เอาคนหลายคนนั้นน่ะมาร่วมกันทำสัญญาแล้วบอกให้ร่วมกันรับผิด นะฮะ ทีนี้เกิดมีแล้วสัญญาที่อยู่ในเอกเทศสัญญาสัญญาที่อยู่ในเอกเทศสัญญาเนี่ย บางเรื่องเนี่ยเป็นลูกหนี้ร่วมเช่นผู้ค้ำประกันหลายคน นะฮะ ตามมาตราหกแปดสอง ให้ถือว่าเป็นลูกหนี้ร่วม อันนั้นตัวบทเขาเขียน ตัวบทในเอกเทศสัญญาเขียน นะครับหรือในตั๋วเงินก็จะมีร่วมร่วมร่วมนะฮะผู้สลักหลังนะฮะร่วม กันรับผิดอะไรเงี้ยก็จะมีคำว่าร่วมดู เพ่งไปที่คำว่าร่วมร่วมนะร่วมร่วมกัน นะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ไม่มี ในเอกเทศสัญญา นั้นไม่มี นะไม่มีบทบัญญัติ ให้ร่วม นะครับ เราก็อาจจะ เอาคนหลายคนนั้น มาทำสัญญาร่วม เช่น หลายคนกู้ยืม นะ สองคนกู้ยืมเงิน นะ แล้วมาทำสัญญา กู้ยืมแล้วก็ใส่เข้าไปว่าจำเลยที่สองนะให้ร่วมกันชำระหนี้มันก็กลายเป็นลูกหนี้ร่วมทั้งที่ในเอกเทศสัญญาไม่ได้เขียนนะครับ ในละเมิดนะ ละเมิดถ้าทำละเมิดเดี่ยว นะฮะ มันก็รับผิดคนเดียวถ้ามีละเมิดหลายคนก็อาจจะเข้ามาตราสี่สามสองร่วมกันทำละเมิดก็เป็นลูกหนี้ร่วม หรือนายจ้างร่วมกันรับผิด นะฮะ กับลูกจ้างในการกระทำละเมิดของลูกจ้างในทางการที่จ้าง นะฮะ อันนี้ตัวบทก็เขียนว่าให้ร่วม นะให้ร่วมนะอย่างนี้นะในละเมิดเราก็ดูนะครับ ครอบครัวนะฮะก็จะมีฮะ ร่วมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมในกรณีมาตรา หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะหนี้หนี้ในครัวเรือนนะครับหนี้ในครัวเรือน ในมรดก นะฮะในมรดกก็อาจจะเป็นลูกหนี้ร่วมในกรณีที่เป็น รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมก็ ลูกหนี้ตาย นะฮะพอลูกหนี้ ลูกหนี้ตาย หนี้ หรือเรียกว่าความรับผิด สิทธิหน้าที่และความรับผิดย่อมตกแก่ทายาท นะความรับผิด นะฮะ หรือหน้าที่ของลูกหนี้นะฮะ ที่ตกแก่ที่เป็นเจ้ามรดกที่ตกแก่ทายาทถ้าทายาทมีหลายคน ทายาททุกคนก็เป็นลูกหนี้ร่วมนะครับ และ ต่อไปก็กฎหมายอื่นๆล่ะ นะฮะกฎหมายอื่นๆนะครับ กฎหมายอื่นๆที่เขา ให้เป็นลูกหนี้ร่วมอันนี้อาจจะไปดูพรบนะครับ พระราชบัญญัติภาษีโรงเรือนและที่ดินนะฮะในสมัยก่อนที่ ที่เขียนคุณก็ไปดูสิว่านะใครบ้างที่ต้องรับผิดในภาษีโรงเรือนและที่ดินเขาจะเขียนให้ร่วมรับผิดอันนี้มีกฎหมายเฉพาะนะกฎหมายเฉพาะที่ใดถ้าเขียนคำว่าร่วมร่วมเขาก็เป็นลูกหนี้ร่วมได้ ผลของการเป็นลูกหนี้ร่วมนะผลของการเป็นลูกหนี้ร่วม การเป็นลูกหนี้ร่วมกันเนี่ยนะฮะจะเกิดผล ระหว่างลูกหนี้ร่วมกับเจ้าหนี้ นะ อย่างหนึ่ง กับผลระหว่างลูกหนี้ร่วมด้วยกันอีกอย่างหนึ่งก็ก็แบ่งออกเป็นนะฮะ ผลระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ร่วม นะกับผลระหว่างลูกหนี้ร่วมด้วยกันเองนะก็แบ่งออกเป็นสองพวกอย่างนี้นะครับในมาตราสองเก้าห้า สองเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับเรามาดูนะ ผลที่ได้รับร่วมกันเนี่ยเราเรามักจะเรียกว่าผลในลักษณะคดี นะฮะ ส่วนผลที่ได้รับ เป็นส่วนตัวนะฮะเราก็เรียกว่าเหตุส่วนตัวนะฮะ พูดเหมือนนี้ก็กฎหมายอาญานะเหตุส่วนตัวเหตุลักษณะคดี ก็ความคิดก็เป็นอย่างนั้นนะครับเวลาคิดก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าเวลาศัพท์ก็ใช้คำว่า ผลระหว่างลูกหนี้ที่ได้รับร่วมกันนะกับได้รับเป็นส่วนตัวนะครับ ผล นะฮะอันเกิดขึ้นระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ร่วม นะ ระหว่างเจ้าหนี้นะกับลูกหนี้ร่วม ลูกหนี้ร่วมนี่มีหลายคนนะ หลายคน ผลที่ลูกหนี้ร่วมทุกคนได้รับร่วมกัน กลุ่มแรกนะฮะ ผลที่ ลูกหนี้ร่วมทุกคนได้รับด้วยกันนะฮะได้รับด้วยกันทุกคน หนึ่ง การชำระหนี้ การชำระหนี้ใครเป็นคนชำระลูกหนี้ฮะ ลูกหนี้เป็นผู้ชำระหนี้ เพราะฉะนั้นการชำระหนี้ ของลูกหนี้ร่วมคนใดคนหนึ่ง นะฮะ ก็ย่อมเป็นประโยชน์ นะแก่ลูกหนี้ร่วมทุกคน ใช่ไหมตามหลักลูกหนี้ร่วมตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับทุกคนก็จะได้รับ เราจะไปเขียนนะฮะว่าการชำระหนี้ของลูกหนี้ร่วมคนหนึ่ง ถือว่าชำระหนี้แทนลูกหนี้ร่วมคนอื่น มันไม่ใช่ การชำระหนี้ของลูกหนี้คนหนึ่งก็เป็นการชำระหนี้ของเขาและเขาก็ไม่ได้แทนคนอื่นแต่คนอื่นน่ะได้รับผล นะได้รับผลหรือเรียกว่าเป็นผลพลอยได้นะครับได้รับผลนะการชำระหนี้นะครับ ทีนี้มันรวมถึง การกระทำซึ่งมีผลเสมือนการชำระหนี้ด้วย การกระทำที่มีผลเสมือนการชำระหนี้ อะไรเนี่ยที่เป็นการกระทำที่มี ผลเสมือนการชำระหนี้ นะ เสมือนนะฮะ การกระทำอย่างอื่น นะมีอะไรบ้างที่เหมือนการชำระหนี้ ก็มีการชำระหนี้ด้วยของอย่างอื่นตามมาตราสามร้อยยี่สิบเอ็ด การแปลงหนี้ใหม่ นะก็ทำให้หนี้ระงับ การประนีประนอมยอมความก็ทำให้หนี้ระงับ ทีนี้ก็เกิดมีสองตัว นะฮะ อันนี้เหมือนไหมเหมือนแทนการชำระหนี้ไหม ปลดหนี้ปลดหนี้ไม่ได้การกระทำของลูกหนี้เลย นะหนี้เกินเกินกันก็ไม่ใช่เลย นะฮะหนี้เกินเกินกันมันก็ไม่มีการกระทำของ ลูกหนี้เลยมันจะเป็นการชำระหนี้ได้อย่างไร นะ อันนี้จึงไม่ถือนะฮะสองอันนี้นะ คือปลดหนี้กับหนี้เกินเกินกันเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการกระทำอย่างอื่นแทนการชำระหนี้นะไม่ถือนะวางทรัพย์ล่ะ นะ วางทรัพย์ วางทรัพย์นี่ การชำระหนี้เหรอการวางทรัพย์ไม่ใช่การชำระหนี้ นะ การวางทรัพย์ทำให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากหนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การ ทำให้หนี้ระงับ นะ เอ๊แต่ถ้าเราคิดว่าก็เหมือนนั่นแหละ นะการวางทรัพย์ก็เสมือนมันก็จะได้ประโยชน์แก่ลูกหนี้ทุกคน หักกบลบหนี้ล่ะ นะ หักกบลบหนี้ เป็นแทนไหมเป็นการแทนการชำระหนี้ไหมเฮ้ยหักกบลบหนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ชำระหนี้นี่ นะฮะทีนี้ก็หักกบลบหนี้ก็ต้องไปดู นะฮะว่าการหักกบลบหนี้เนี่ย คนอื่นเนี่ยจะเอา หนี้ของคน ลูกหนี้อีกคนหนึ่งมาหักกบลบหนี้ไม่ได้ หลักหลักกลายเป็นว่าการหักกบลบหนี้เนี่ยเป็นเรื่อง นะ ที่เขา นะฮะจะแสดงเจตนา เราจะไปเอาสิทธิ์ของเขาซึ่งทำให้เขา หลุดพ้นจากหนี้ด้วยการหักกบลบหนี้เนี่ย มาใช้ไม่ได้ของใครของมันแต่ถ้าเขาหักกบลบหนี้แล้วเราได้ด้วย นะฮะเราได้ด้วย ข้อต่อไปนะครับ ปลดหนี้ นะ ปลดหนี้เป็นการกระทำของใครที่ทำให้เจ้าให้หนี้ระงับเป็นการกระทำของเจ้าหนี้ นะฮะ ปลดหนี้ ทำให้ใครระงับ ก็คนที่คุณปลดให้ระงับ แล้วคนอื่นล่ะ คนอื่นระงับหมดไหมระงับแต่หมายความว่าระงับทั้งหมดนะสมมติว่าล้านหนึ่งผมปลดให้ล้านหนึ่ง เป็นลูกหนี้ร่วมในหนี้ล้านหนึ่งผมปลดล้านหนึ่ง นะผมปลดล้านหนึ่งให้ลูกหนี้คนหนึ่งนะ ไม่ได้บอกว่าผมปลดให้ทุกคนล้านหนึ่งนะผมปลดให้คนที่หนึ่งเนี่ยล้านหนึ่งเพราะผมพอใจคุณผมปลดให้คุณล้านหนึ่ง นะครับ คนนั้นก็หายไปล้านหนึ่งเลย นะแต่คนอื่นน่ะ นะฮะ ยังได้อยู่ นะเขายังเรียกกับคนอื่นได้อยู่ นะครับ แล้วไปเอาคนอื่น ก็ต้องหักของคนแรก ที่คุณพอใจออกไปแล้วสินะครับก็คือว่า ได้คุณแค่นั้นเรียกว่าได้ได้คุณเท่าส่วนปลดหนี้เนี่ย นะได้คุณเท่าส่วนนะแต่เกิดมีฎีกาสิครับ นะ บางฎีกา นะบางฎีกากับตีความว่า นะ การปลดหนี้ นะแบบเมื่อกี้เนี่ยปลดให้ล้านหนึ่ง นะ มันก็เกิดมีปัญหาว่าเอออันเนี้ยเขามีเจตนาอ่าอันนี้คล้ายๆมีเจตนาเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะ ไม่ใช่เป็นการปลดหนี้เป็นการเฉพาะเสียแล้วเขาต้องการปลดหนี้เป็นการทั่วไปให้ทุกคน ฎีกาอันนั้นมีนะฮะฎีกาในกลุ่มที่บอกว่าการแสดงเจตนาของเจ้าหนี้เนี่ยทำให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากหนี้ทั้งหมด อันนี้เขาตีความการแสดงเจตนาของเจ้าหนี้เนี่ย คือแสดงว่าเจ้าหนี้เนี่ยประสงค์ที่จะหลุดหมด นะหลุดหมดเพราะอะไรล่ะ นะครับก็เพราะว่า เป็นการเหมือนเป็นการปรับโครงสร้างหนี้นะฎีกานั้นนะเหมือนการปรับโครงสร้างหนี้ การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยปรากฏว่าอย่างนี้เขาฝ่ายลูกหนี้เนี่ยคนหนึ่งเนี่ยไปเอาคนนอกครับ นะฮะเอาคนนอกมาชำระหนี้ในการปรับโครงสร้างหนี้ นะพอทำได้สำเร็จนะฮะธนาคารก็เลยบอกว่างั้นปลดหนี้ให้คุณอ๋ออย่างนี้แสดงว่าปลดหมดเลยครับไม่เอากับใครแล้ว นะเพราะยังไปเอาบุคคลภายนอกมาเลยนะครับ เขาไม่ได้เอาคนในกลุ่มของเขานะเขาไปเอาบุคคลภายนอกมานะหมายความฝ่ายลูกหนี้เนี่ยเขาไปหาคนลูก คนนอกมา ไม่ใช่คนในกลุ่มนี้ ก็แสดงว่าคนในกลุ่มนี้คุณไม่ต้องการคุณต้องการคนนอกที่มาช่วยปรับโครงสร้างหนี้ ศาลฎีกาก็เลยตีความบอกว่าถือว่าปลดหนี้ทั้งหมดเลยครับหลุดทั้งหมด อย่าลืมนะว่าถ้าหลุดทั้งหมดในผู้ค้ำประกันได้ประโยชน์ด้วยนะ นะอันนี้มันมีปัญหาเรื่องการจะได้ประโยชน์แก่ผู้ค้ำประกันนะครับ เพราะว่ามีผู้ค้ำประกันค้ำประกัน ลูกหนี้คนที่หนึ่งไม่ค้ำประกันลูกหนี้คนที่สองไม่ค้ำประกันลูกหนี้คนที่สาม นะ อย่างเงี้ยเขาก็มักจะอ้างว่าคุณปลดหนี้ให้ลูกหนี้แล้วเพราะฉะนั้นผมหลุดเลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะปลดหนี้ เจ้าหนี้ผิดนัด อันนี้ก็เดาได้นะ เรา เจ้าหนี้คนใดผิดนัด นะตกเป็น เจ้าหนี้ผิดนัดแก่ลูกหนี้คนใดคนอื่นก็ต้องได้เพราะอะไรล่ะ เอาถ้าสมมติว่าคุณเขา ปกติแล้วผิดนัดเกิดจากอะไร เกิดจากการที่ลูกหนี้ไปขอชำระหนี้แล้วเขา เจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อลูกหนี้คนใดคนหนึ่งชำระหนี้ถ้าคุณรับชำระหนี้ผมได้ด้วย ลูกหนี้คนอื่นได้ระงับไปด้วยทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณตกเป็นผู้ผิดนัดคุณไม่รับชำระหนี้คนอื่นก็ได้หมดเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ผิดนัดจึงเป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้ทุกคน นะข้อต่อไปนะเป็น ผลที่ลูกหนี้ได้รับเป็นส่วนตัว นะได้รับเป็นส่วนตัวนะตัวใครตัวมันนะอันนี้นะได้รับเป็นส่วนตัวสองเก้าห้านะสองเก้าห้า มีอะไรบ้างนะที่ใครทำใครได้ นะหมายว่าลูกหนี้คนใดทำคนนั้นได้เจ้าหนี้คนใดทำคนนั้นได้ เจ้าหนี้คนใดไม่ใช่เจ้าหนี้คนใดทำแก่ลูกหนี้คนใดคนนี้คนหนี้นั้นลูกหนี้คนนั้นได้หรือเสีย นี่แหละคือความเป็นส่วนตัว แหมเรื่องลูกหนี้ร่วมเนี่ยออกข้อสอบเราคงแย่นะเพราะเราต้องท่องนะ เวลาผมทำงานนะ ตัดสินคดีอันเกี่ยวกับ ลูกหนี้ร่วมเนี่ยผมต้องเปิดตัวบทนะ บางทีไม่ค่อยแม่นนะจำไม่ค่อยได้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะมันเยอะ นะเมื่อกี้พูดก็พยายาม ให้คิดจากหลักนะให้คิดจากหลักเป็นสำคัญนะหลักมันมีว่ายังไง นะเอาท่องตัวบทแล้วอาจสับสน เอาหนึ่งการให้คำบอกกล่าว นะการให้คำบอกกล่าว คุณก็ต้องไปดูนะว่ามี การให้คำบอกกล่าวเนี่ย มีอะไรบ้าง นะที่ ให้คำบอกกล่าวแก่ลูกหนี้นะ คนใดนะ ก็มีผลแต่ลูกหนี้คนนั้นคำบอกกล่าวเช่นมาตราสามศูนย์หก บอกกล่าวโอนสิทธิเรียกร้อง นะ เป็นต้นนะเนี่ยคำบอกกล่าวคำบอกกล่าวคุณดูตัวบทนะคำบอกกล่าวบอกคำบอกกล่าวบังคับจำนองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สองนะ ลูกหนี้ผิดนัด ลูกหนี้ผิดนัดมันเกิดจากอะไร เกิดจากการเตือน เห็นไหมฮะเกิดจากการเตือน เป็นต้นเขาเตือนไปใครอ่ะเตือนคนไหนอ่ะเตือนคนนั้นคนนั้นก็ผิดนัดสิ การหยิบยกอ้างความรับผิด หยิบยกอ้างความรับผิด อันนี้ก็ต้องไปดูกฎหมายสารบัญญัตินะ ว่าเขาอ้างความรับผิดเนี่ย แก่ใคร อ้างเรื่องอะไร ใครเป็นคนรับผิดเห็นไหม ความรับผิดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว เอาคุณรับผิดนะคุณอย่างนี้นะคุณไม่ระมัดระวัง นะคุณรับผิดก็เป็นเรื่องส่วนตัว นะ การต่อมานะฮะการชำระหนี้ เป็นพ้นวิสัย พ้นวิสัยทางฝ่ายลูกหนี้ นะพ้นวิสัยอันนี้ไม่จะเป็นการพ้นวิสัยทั่วไปมันเป็นการพ้นวิสัยเฉพาะตัวลูกหนี้ ลูกหนี้คนนี้นะฮะพ้นวิสัยนะ จำได้ไหมมีเรื่องความสามารถด้วยในมาตราสองร้อยเก้า นะ ไม่สามารถชำระหนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่า ลูกหนี้คนใดพ้นวิสัยก็คนนั้นกำหนดอายุความและอายุความสะดุดหยุดลง กำหนดอายุความคุณก็ต้องไปดูว่าไอ้กฎหมายเรื่องกำหนดอายุความเนี่ยมันมีการกำหนดโดยดูถึงบุคคลไหมผู้เป็นพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยนะอายุความ เห็นไหมกำหนดอายุความก็จะไม่เท่ากันลูกหนี้ที่เป็นพ่อค้านะฮะอายุความ สองปีไม่เป็นพ่อค้า ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องดูอายุความสะดุดลง หยุดลงเพราะอะไรเพราะใครถูกฟ้องนะฮะใครเป็นชำระหนี้บางส่วน นะใครชำระหนี้บางส่วนคนนั้นก็ นะฮะสะดุดหยุดลงเฉพาะคนนั้นสิคนอื่นคุณจะบอกว่าการชำระหนี้ของคุณเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้ร่วมคนอื่นเพราะฉะนั้นถือว่าสะดุด นะฮะ แก่คนอื่นไปด้วยไม่ได้เพราะว่าอายุความสะดุดหยุดลงมันเป็นเหตุส่วนตัว นะครับ อันสุดท้ายคือหนี้เกิดคืนกัน นะฮะหนี้เกิดคืนกันกับลูกหนี้คนไหนก็คนนั้น นะฮะ เกิดคืนกันเกิดจากอะไรเกิดจากสิทธิและความรับผิดเนี่ย ตกแก่คนเดียวกันมันเกิดหมุนเวียนกลับมาอยู่คนเดียวกันคนเดียวกันกลายเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้คนเดียวกันกลายเป็นลูกหนี้นะคนเดียวกันกลายเป็นลูกหนี้ นะและเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใดล่ะ เขาก็จะถามอย่างนี้ นะ เจ้าหนี้ นะฮะ เกินเกินกับลูกหนี้ลูกหนี้คนนั้นเป็นลูกของเจ้าหนี้ ส่วนลูกหนี้คนอื่นไม่ได้เป็นลูกของเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ตายมันจึงเกินแก่เฉพาะคนที่เป็นลูกนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ อ้าวต่อมานะครับผลของลูกหนี้ร่วมในระหว่างลูกหนี้ร่วมด้วยกันเอง นะ ในระหว่างกันเองนะฮะในระหว่างกันเอง ลูกหนี้ทุกคนนะฮะอ้าวจ่ายเงินไปแล้วนะชำระหนี้ไปแล้วในระหว่างกันเองอ้าวมาว่ายังไง นะ ก็รับผิดเป็นส่วนเท่าๆกัน นะรับผิดเป็นส่วนเท่าๆกันอ้าวในนี้ในนี้เก้าแสนนะฮะเอาตัวเลขให้มันลงง่ายหน่อยนะ นี่เก้าแสนนะฮะผมจ่ายไปเก้าแสนเสร็จแล้วผมมาเอาคืนจากพวกคุณสามคนหารไปเลยสามสามเก้าเอาคืนมานะฮะ ผมก็ได้ ได้จาก เก้าแสนที่ผมเสียหายไปผมก็ได้คืนมาหกแสนผมก็เสียแค่สามแสน นะครับ ลูกหนี้คนใดไม่สามารถชำระหนี้ ต้องรับผิดในส่วนชี้ขาดลูกหนี้คนที่ไม่สามารถชำระหนี้เช่นแก่ล้มละลาย นะฮะพอล้มละลายไปแล้วนะฮะส่วนนี้ก็ต้องหายไป นะหายไปก็เอาส่วนหายเนี่ยส่วนขาดเนี่ยมาเฉลี่ยกันอีกนะฮะไม่ใช่ว่ารับรับเละรับลูกเดียวนะเอามาเฉลี่ยกันอีก นะเจ้าหนี้ปลดหนี้ให้ลูกหนี้คนใดคนหนึ่งนะฮะปลดไปแล้วลูกหนี้คนอื่นก็ ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ส่วนที่เหลือนะหมายว่าปลดไปแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือก็มา เรียกคืนไล่เบี้ยกัน นะฮะ ระหว่างกันเองนะ เพราะว่าเวลาเขาปลดหนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะ ได้เฉพาะ ในส่วน หมายว่าได้ได้จากคนอื่นนะ เฉพาะในส่วนที่ไม่ได้ปลดให้เพราะว่าคนอื่นเนี่ยได้เท่าส่วน นะเมื่อกี้นี้เก้าแสนเนี่ยถ้าเขาปลดให้คนนี้ไปนะเขาเอาคนนี้ไม่ได้นะเขาไปคน คนอื่นได้หกแสน นะหกแสนก็มาเฉลี่ย นะครับ ไปเอากับคนที่ถูกปลดหนี้ไม่ได้นะเขาต้องมาเฉลี่ย เฉลี่ย ต่อมาคือความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมเนี่ยบางทีเราดูตัวบทนะฮะตัวบทใช้คำว่า ถ้าบุคคลหลายคนเป็นหนี้อันแบ่งกันชำระมิได้ ท่านว่าบุคคลเหล่านั้น ต้องรับผิดเช่นอย่างลูกหนี้ร่วมกัน นะ อันนี้ก็ ต้องดูก่อนว่า เป็นหนี้แบ่งกันชำระได้หรือไม่ นะ ถ้าเป็นหนี้แบ่งกันชำระได้ก็แบ่งชำระไป นะครับแต่ถ้าเป็นหนี้ที่แบ่งกันชำระไม่ได้ นะฮะ แม้เขาจะไม่ได้ตกลงเป็นลูกหนี้ร่วมแต่มันหนี้มันแบ่งชำระไม่ได้เนี่ย เมื่อเราไม่ประสงค์ที่จะให้แบ่งหนี้เป็นส่วนๆเพราะมันแบ่งชำระไม่ได้ เราก็จึง ยัดให้มันเป็นเลยว่าให้เป็นลูกหนี้ร่วม นะฮะแต่ตัวบทใช้คำว่าต้องรับผิด อย่างลูกหนี้ร่วม นะฮะ อันนี้ก็เราต้องไปดูนะฮะว่าหนี้ที่แบ่งชำระไม่ได้เนี่ยมันแบ่งชำระไม่ได้โดยสภาพหรือแบ่งชำระไม่ได้นะฮะโดย กฎหมาย นะ ตัวบทเขียนนะฮะอย่างเช่นว่าสิทธิยึดหน่วงแบ่งไม่ได้สิทธิจำนองแบ่งไม่ได้ นะฮะส่วนควบ หุ้นในบริษัทแบ่งไม่ได้ภาระจำยอมแบ่งไม่ได้พวกเหล่านี้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีความรับผิดอะไรก็จะ ให้บุคคลเหล่านี้ต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะครับ วันนี้อาจารย์ก็เอาแค่นี้นะครับ ขอยุติเพียงเท่านี้นะฮะคราวหน้าจะเราเป็นเจ้าหนี้ร่วมนะ อ่า